รัจฉานวิชามันขวางกั้น
อุ้ยเฮ้ยอาจารย์เบียร์มาสอนเกี่ยวกับพุทธวจนะถูกเหรอรู้จริง
คำอธิบายแม้แต่คำเดียวแต่ทำไมเราถึงเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้งในการจะซ้ำเติมอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยขัดขวางผลประโยชน์หลายส่วนไม่เคยกลับมานั่งถามคำถามว่ากูกำลังทำอะไรอยู่วะ กูทำดีจริงหรือเปล่าเกิด
โดนทัวร์ลง ขอโทษถึงแม้กระทั่งโดนด่าโดนท้าชกท้าต่อยที่ด่าแบบแรงก็มีอาจารย์ทำยังไงอาจารย์เป็นคนคนหนึ่งอะครับ
ไม่รู้อาจารย์ธรรมะไม่ได้เป็นคนที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือบางคนแบกตำราถือตำราแต่ตัวเองปฏิบัติตามตำราไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียว
ท่านอาจารย์เบียร์เนี่ยน่าจะโน้มเอียงโดยส่วนใหญ่ๆเนี่ย ไปทางพุทธวจนะว่าพุทธวจนะคือส่วนหนึ่งในพระไตรปิฎกแต่พระไตรปิฎก ทุกตัวอักษรเนี่ยไม่ใช่พุทธวจนะหรือคำที่พระพุทธเจ้าบอกสอนหรือคำที่พระเจ้ารับรอง ยังมีส่วนที่เป็นคำขยายขึ้นและก็แต่งเพิ่มขึ้นโดยไม่ใช่ส่วนขยายก็มี ซึ่งสองอย่างนี้มันเกี่ยวโยงกันแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเลือกเชื่อแบบไหน เป็นสิทธิเสรีภาพในการที่จะเลือกเชื่อเราสามารถบอกได้ว่าเอ้ยทำไมเราถึงชอบแบบนี้แต่เราไม่ได้แบบ ไม่สามารถที่จะไปยัดเยียดให้เขามาเชื่อตามเราเพราะทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพถ้าสิทธิเสรีภาพนั้นไม่ได้เบียดเบียนตัวเองไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้เบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น
อาจารย์มีจุดมุ่งหมายในการที่จะบอกต่ออยู่กับเรื่องราวของพุทธวจนะคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้ววันนี้ครับพอมาถึงวันนี้ 6-7 เดือนมันยังตรงตามคอนเซ็ปต์ที่อาจารย์ยึดไว้ไหมครับ
ใช่ก็ยังคงตามคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือยังสอนตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่เราไม่ได้ไปดึงเอาเนื้อหาเนื้อความทั้งหมดในพระไตรปิฎกออกมาพูด
ครับ
เราก็พูดในสิ่งเฉพาะที่เราจดจำได้เราก็พูดเฉพาะในสิ่งที่เราพูดแล้วมันเข้ากันได้กับสังคมปัจจุบัน
ครับ
เพื่อให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องอย่างที่อาจารย์พูดไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเจตนาของอาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้เนี่ยเพื่อแก้ไขความเห็นผิดคน คนเราเนี่ยมันหลับไหลอยู่กับไสยศาสตร์เป็นศาสตร์ในการหลับไหลคือแนวนอนแนวราบอาจารย์อยากให้เขาเข้าใจตัวนี้ว่าไอ้ที่เขารู้อยู่ทุกวันนี้ความเชื่อต่างๆที่เขารู้กันมาเนี่ยมันเป็นไสยศาสตร์
ครับ
มันเป็นไสยศาสตร์ด้านเดรัจฉานวิชามันขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพาน
อุ้ย ครับ
แต่สิ่งที่อาจารย์ต้องการที่ทุกคนรู้คือเรียกว่าพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในหลักสัจจะความจริง
ครับแน่นอนวันนี้เป็นวงกว้างแล้วอาจารย์มีคนพูดถึงอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็แน่นอนไม่พ้นเรื่องราวของดราม่าซึ่งที่ผมเห็นผมขอโทษนะขอโทษไปก่อนเลยนะอาจารย์เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยอาจารย์เบียร์มาสอนเกี่ยวกับพุทธวจนะถูกเหรอรู้จริงหรือเปล่าอันนี้ผมว่าอาจารย์น่าจะเคยเห็น
ยินดีได้เลย
อาจารย์อยากจะพูดอะไรตรงนี้ครับ
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเราต้องเข้าใจบริบทของคนที่ยังอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องศึกษา
ครับ
แล้วก็ ปฏิบัติตามหลักเหตุผล คนเราสอนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เก่งฉกาจฉกรรจ์แค่ไหนก็มีโอกาสในการสอนผิดสอนพลาดได้
อืม
มีโอกาสในการจำผิดจำพลาดได้
ครับ
คนเดียวที่ไม่มีโอกาสพลาดหรือไม่มีโอกาสผิดเลยคือพระพุทธเจ้าคนเดียวเท่านั้น
อืม
แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังมีโอกาสในการจำผิดได้
ครับ
มีโอกาสในการเลอะเลือน
อืม
สัญญาความจำได้ไม่รู้มีโอกาสในการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาเพราะนั่นคือสัจธรรมความจริง
ครับ
ดังนั้นใครก็ตามสอนอะไรแล้วบอกว่าต้องสอนไม่ผิดเท่านั้นแสดงว่าไอ้คนนี้ไม่เข้าใจหลักสัจจะความจริงสัจธรรมในโลกเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องเดินสู่ความเสื่อมเสมอ
อืมอืม อืมอืม
แม้แต่สมองยังเสื่อมได้เลยนับภาษาอะไรกับการที่ไปอ่านในตำรับตำราแล้วจะลืมไม่ได้
อืม อืม
มันลืมได้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นคนพยายามจะเรียกร้องให้อาจารย์เนี่ยสอนทุกอย่างต้องถูกต้องทั้งหมดนะมันต้องจดจำทุกอย่างได้ 100% ไม่งั้นจำไม่ได้จำไม่แม่นก็ไม่ต้องมาสอน
ครับ
มันมีใครบ้างในโลกนี้ที่สอนไม่ผิดครูในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยก็ยังมีโอกาสในการสอนผิดสอนพลาดสอนผิดสอนพลาดเสร็จแล้วทำยังไงก็ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองในการสอนใหม่ก็แค่เปลี่ยนที่ผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องก็แค่นั้นก็จบแล้ว
อืม อืม อืมอาจารย์ก็ยอมรับในข้อผิดของตัวเอง
ถูกต้อง
ไม่ได้อาจารย์อะไรจะบอกว่าทุกอย่างที่อาจารย์พูดออกไปแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ถูก 100%
ถูกต้อง
มันอาจจะมีผิดบ้างแต่ถ้าผิดเสร็จปุ๊บมีคนมาทักท้วงแล้วมาพูดคุยกัน
ถูกต้อง ก็แก้ไข
อาจารย์ยอมรับได้
ถูกต้องคือมันต้องดูว่าอาจารย์ผิดเรื่องอะไร
อืม
การจดจำประวัติศาสตร์จำประวัติศาสตร์เช่นพระรูปนั้นเคยทำอะไรไว้พระรูปนี้เคยไปทำอะไรในสมัยพุทธกาลไอ้แบบเนี้ยมีโอกาสพลาดได้
อืม อืม อืม
แต่สิ่งที่อาจารย์สอนแล้วไม่เคยพลาดก็คือเรื่องของหลักการปฏิบัติ
อืม
เพราะเราปฏิบัติมาแล้วศีลสมาธิปัญญาทำอะไรยังไงไอ้ตัวนี้ไม่มีทางพลาดเพราะมันอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละคน
อืม อืม
เป็นปัจจักตังรู้เฉพาะตนเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานแก่ตนเองไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่มีใครมาบอกผิดบอกถูกได้เพราะมันอยู่ที่หลักการปฏิบัติของแต่ละคนดังนั้นตัวเนี้ยอาจารย์จะสอนสอดรับไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนตัวเนี้ยลืมไม่ได้
โอเค อืม อืม ครับ
เพราะอะไรเพราะมันเป็นการปฏิบัติจริงๆเหมือนรสชาติน้ำปลาอย่างเงี้ยมันเค็มอย่างเงี้ยใครจะลืมรสชาติความเค็มได้ก็มันเค็ม
อืม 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 อ่าโอเค
อย่างเงี้ยไม่มีทางเพราะละมันรู้อยู่เป็นปัจจตังอยู่แล้วของเราเหมือนการปั่นจักรยานเมื่อปั่นเป็นแล้วครั้งหนึ่งมันจะเป็นไปประดอดนี่เรียกว่าหลักการปฏิบัติแต่ถ้าลองถามจักรยานมีอะไรบ้างมีแฮนด์มั้งโซ่หรือเปล่าว่ามีกี่ข้อจะเนี่ยอันนี้มันจะจำไม่ได้เป็นเรื่องปกติแต่เมื่อขี่ย่อมจำได้
อืม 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 รายละเอียด detail
ถูกต้อง
มันอาจจะมีหลงลืมกันบ้าง
ถูกต้อง
ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องเลย
ทีนี้อย่างที่อาจารย์จุดเริ่มต้นของอาจารย์อยากจะพูดในสไตล์ของอาจารย์ให้คนทั่วไปตาสว่างวันนี้แหละอาจารย์วันนี้เอาจริงๆอาจารย์มันมีสองฝั่งที่โอเคฝั่งหนึ่งเห็นตามอาจารย์อีกฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ จุดประสงค์จุดมุ่งหมายของเราอาจารย์มันยังคงเส้นคงวาแบบเดิมหรือเปล่าอาจารย์
ใช่เหมือนเดิมทุกอย่างอย่างที่อาจารย์บอกแต่วันแรกที่ว่าที่อาจารย์กระแทกแรงๆใช้คำพูดแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
จุดประสงค์เพราะอาจารย์ต้องการคัดคนที่เข้ากันได้กับอาจารย์
อืม
เพราะใครรับฟังคำด่าของอาจารย์ได้
ครับ
เขายอมรับตัวอาจารย์และเบื้องต้นว่าเอ้ยคำด่าไม่มีผลกับเขาแต่เขาต้องการเนื้อหาที่อาจารย์กำลังพูดสื่อสารนะเขาว่ามีประโยชน์กับตัวเขาเขาสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเขา
อืม อืม อืม
ให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้คนนี้กลับมาอยู่กับเราเลยเพราะเขาเลือกเราแล้วไง
ครับ อืม
แม้จะด่าทอแค่ไหนเขารู้สึกไม่เป็นอะไรเขารู้สึกโอเค อาจารย์กรองคนแบบนี้เข้ามา
อืม
แต่ส่วนใครฟังอาจารย์ครั้งแรกแล้วฟังไม่ได้ทนไม่ได้มันพูดจาหยาบคายเป็นอาจารย์ภาษาอะไรแต่งตั้งก็เดินออกไปเลยแค่นั้นเอง
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเองในเมื่อคุณรับเราไม่ได้คุณไม่ยอมรับเราเป็นครูบาอาจารย์คุณไม่ยอมรับเราเป็นโค้ชในชีวิตคุณในการเชื่อความเห็นที่เรากำลังจะสอนกำลังจะบอกคุณคุณก็แค่เดินออกไป
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าเองในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์สอนธรรมะก็มีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยโต้พระพุทธเจ้าตลอดเวลาเถียงพระพุทธเจ้าไม่พอใจพระพุทธเจ้าด่าทอต่อว่าพระพุทธเจ้าว่าสมณะหัวโล้นก็มี
ครับ อืม อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยมีมากไปมหาศาลดังนั้นในโลกเรามันเป็นโลกคู่กับธรรม
ครับ
มันมีการสรรเสริญมันต้องมีการนินทาเป็นเรื่องปกติธรรมดาดังนั้นถ้าเราคิดจะเลือกในการสั่งสอนคนและเรามั่นใจว่าเราปฏิบัติได้เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงในสัจธรรมของโลกนี้ได้เช่นเดียวกัน
อืม อืมแน่นอนเลยฮะว่าเมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์พูดบอกว่าอาจารย์พยายามพูดกระแทกให้ไปถึงให้เมสเสจที่อาจารย์กำลังจะบอกไปถึงอีกคนหนึ่งแต่ทีนี้มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่เขาพิมพ์บอกอาจารย์เห็นอยู่แล้วเขาบอกว่ามาสอนพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใจเย็นๆแต่อาจารย์โอ้นี่ กระโถนปลาเลยนะนู่นนี่นั่นนะอย่างเงี้ยอาจารย์ผมได้ยินเยอะมากว่าโอ้จะมาสอนทำแต่ตัวเองยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยอ่ะอย่างนี้อาจารย์คือยังไงครับ
และปัญหาคืออาจารย์เคยเขวี้ยงกระโถนใส่ใครไหมล่ะ
ก็ไม่เคย
มีก็ไม่เคยมันเป็นแค่ลักษณะอาการเหมือนพ่อเหมือนแม่ดุลูกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวตีให้เลยนะอย่าไปตรงนั้นนะระวังนะมันเป็นการขู่เพื่อเตือนในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีแม่คนหนึ่งเนี่ยเตือนลูกว่าลูกเดี๋ยวจะไปเผชิญอันตรายภายนอกจึงไม่ให้ลูกออกจากบ้านแต่ลูกก็ดันทุลังเถียงจะพยายามไปให้ได้
อืม ครับ อืมอืม
แม่ก็เลยขู่ว่าจะไปตายที่ไหนก็ไป
ครับ
เนี่ยคำแบบนี้ดูหยาบไหม
อืม
ดูหยาบดูสาปแช่งแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยไม่บาปเพราะว่าแม่มีเจตนาดีในการห้ามลูกไม่ให้ออกไปเจอพยานอันตราย
อืม อ๋อ
จึงใช้วิธีการขู่ลูกว่าถ้าออกไปมันจะตายนะก็เลยขู่ลูกว่าเนี่ยถ้ามึงจะไปตายที่ไหนก็ไปเลยขู่ให้ลูกหยุดแล้วลูกก็หยุดไงสุดท้ายแล้วมันไม่เป็นวิบากกรรมเพราะอะไรเจตนาเขาไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อลูกเขาเขามีความเป็นห่วงลูกเขา
อืม
จึงพูดออกไปแบบนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่บอกว่าเนี่ยไม่เป็นคำหยาบและไม่มีความบาปเจือปนในคำพูดนั้น
อืม ครับ อืม
เช่นเดียวกับอาจารย์คำถามคือเวลาอาจารย์ด่าอาจารย์จะเขวี้ยงกระโถนใครรู้ใจอาจารย์ใครรู้เจตนาอาจารย์ว่าอาจารย์มีเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลใดหรืออาจารย์มีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาร้ายกับใครนอกจากมองเข้ามาว่าเป็นพฤติกรรม
ครับ
อาจารย์ถามว่าเวลานักแสดงเนี่ยเป็นนางร้าย
อืม
เขาร้ายจริงแบบนั้นไหมในชีวิตจริงเขาอาจจะไม่ได้ร้ายจริงก็ได้แค่เป็นลักษณะของการแสดงออกการแสดงในอาชีพของเขาดังนั้นในสิ่งที่อาจารย์ทำมันก็เป็นหนึ่งในอากัปกิริยาอาการการแสดงที่อาจารย์เนี่ยข่มขี่ข่มเหงต่อกิเลสตัณหาในสันดานของคนเลวคนชั่ว
อืมอืม อืม อ
เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงต้องข่มต้องขู่ต้องข่มไว้ข่มซึ่งอะไรข่มซึ่งกิเลสตัณหาไม่ใช่ข่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ืม ครับ
คำถามคืออาจารย์รู้จักใครในโซเชียลวันหนึ่งคำถามเป็นพันคำถามขึ้นมาอาจารย์ไม่รู้จักใครเลยดังนั้นอาจารย์จะไปด่าตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ไหม
อ่า อืมอืม อืม
ไม่ได้อาจารย์แค่ขอหยิบยืมคำถามเข้ามา
อืม
แล้วเอาคำถามเขาเนี่ยด่ากลับไปในความเลวความชั่วของคำถามนั้น
อืม
แล้วเขาต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้
อืม
นั่นคือเจตจำนงที่อาจารย์ด่าแต่อาจารย์ไม่ได้ด่าจี้ไปที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อืม
ไม่มีการเอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่เป็นการกระแทกต่อกิเลสตัณหาสันดานอัตตาตัวตนของบุคคลนั้นให้กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งของอาจารย์ในการที่จะทำให้คนได้เห็นในมุมนี้ ให้คนได้เห็นรู้สึกแบบเอ้ยโอเคถูกไหมอาจารย์
ใช่แค่นั้นเลยเจตนาของอาจารย์มีว่าไม่ใช่ว่าให้เขามาเห็นมุมเรานะ อาจารย์เนี่ยมีมุมเดียวในการใช้ชีวิตคือมุมที่เดินตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ส่วนอากัปกิริยาอาการเนี่ยอาจารย์ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเห็นอาการอาจารย์นี้แต่เจตนาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องการจะกระแทกกิเลสอาจารย์ให้อยากให้เห็นว่ากิเลสตัณหาตัวเนี้ยมันหนาแน่นนะมันอันตรายนะทุกคนกิเลสตัวนี้อย่าทำมันนะอันตรายร้ายแรงมากเลยมันทำเราสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยใครที่ไหนจะฟัง ดังนั้นเวลาเตือนต้องเตือนอะไรเฮ้ยมึงสันดานแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะอย่าทำชั่วทำเลวแบบนี้มึงต้องเปลี่ยนสันดานตัวให้เร็วไม่งั้นมันจะลากมึงลงนรกลงเหวนะไหวเหรอรับไหวเหรอผลจากการกระทำ เหมือนเราสอนลูกกับเวลาลูกผิดอ่ะเราเรียกลูกอะพูดแต่คำหวานไพเราะคำถามคือเราไม่ดุไม่ตำหนิเขาจะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยมันอันตรายร้ายแรงขนาดไหนดังนั้นสิ่งที่อาจารย์แสดงออกอาจารย์แสดงออกให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่สันดานการกระทำแบบนี้กำลังทำอยู่เนี่ยมันอันตรายมากนะอาจารย์จึงต้องดุรุนแรงมาก
ครับ
ดังนั้นแต่เวลามาเจออาจารย์ตัวจริงอาจารย์ไม่อยู่ขนาดนี้
อาจารย์ไม่ได้ดุด้วยครับ
อาจารย์จะพูดจาอ่อนหวานอาจารย์จะพูดจาไม่มีมึงไม่มีกูด้วยซ้ำเพราะอะไรมันอยู่ต่อหน้าเราแต่นั่นมันคือในโลกโซเชียลมันมีแต่ความเลวความชั่วเต็มโลกโซเชียลไปหมดเราเห็นไหมโซเชียลทุกวันนี้มันนึกจะวิพากษ์วิจารณ์ใครมันก็วิพากษ์วิจารณ์มันนึกจะด่าใครมันก็ด่าแต่คำถามคือเรื่องนั้นเป็นเรื่องในชีวิตเขาไหมไม่ใช่รู้จักหรือเปล่าไม่รู้จักรู้จริงๆไหมว่าคนนั้นเขาทำผิดตามที่เราเห็นในหน้าข่าวจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยถามเขาแม้แต่คำเดียว
ครับ อืม อืม
ไม่เคยได้ยินคำอธิบายแม้แต่คำเดียวแต่ทำไมเราถึงเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วไปด่าเขามันจึงความเลวความชั่วมันจึงทวีขึ้นอย่างหนักหน่วงมากในโลกโซเชียลอาจารย์จึงต้องอาศัยกำลังตัวนี้ในการกำลาบความเลวความชั่วตัวนี้ลงให้ได้
อืม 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 อืมนะแล้วมันก็จะมีคนถามคำถามง่ายๆเลยอาจารย์แล้วพูดเพราะไม่ได้เหรอครับ
ก็ทุกคนมีพูดเพราะตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอ่ะ
อืมอืม
คนในสังคมนี้พูดเพราะตั้งเยอะตั้งแยะก็ใครพอใจในการกินอะไรในการเลือกเสพอะไรก็ไปกินอันนั้นเสพอันนั้นสิ
ครับ อืม อืมอืม
ในเมื่อเราพอใจในการได้ยินได้ฟังคำพูดอ่อนหวานเสนาะเพราะหูก็ไปเลือกคนที่เขาพูดจาอ่อนหวานเสนาะเพราะหูใครต้องการกระแทกแดกดันรุนแรงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันถึงลูกถึงคนกว่าฉันจะพอเวลาฟังแล้วมันแบบมันฮึกเหิมอยากจะแก้สันดานตัวเองก็มาฟังอาจารย์
ครับ อืม อืม
โอกาสในการเลือกมีเยอะแยะคำถามคือร้านอาหารมีตั้ง10ร้าน
อืม
ไม่พอใจร้านเนี้ยทำไมต้องมาเลือกกินร้านนี้ล่ะก็ไปกินร้านที่อีกตั้งเยอะตั้งแยะที่ตัวเองพอใจสิดังนั้นวิธีการสอนของแต่ละคนเทคนิคในการสอนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ
อาจจะถามว่าคนดูรายการเราทุกคนพอใจในรายการเราทุกคนไหม
ไม่ครับ
ก็ไม่ก็เลือกไปละเปลี่ยนไปดูรายการอื่นรายการผีมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ถูกครับ อืม
แล้วทำไมจะต้องทำไมมึงจัดรายการแบบนี้ทำไมไม่วางแบบนี้ทำไมไม่เอาแขกรับเชิญคนนี้มา
อืม
เอาก็ไปฟังรายการอื่นสิเขาก็เอาแขกรับเชิญคนอื่นไปทำไมไม่ฟังคนอื่นนั่นแหละมันอยู่ที่เราเลือกเองว่าเราจะเลือกตัดสินใจอะไรแต่คนเรามันจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่นให้เป็นไปตามความพอใจของตัวเองไงมันมาเปลี่ยนเราทำไมในเมื่อนี่มันคือรายการเราก็ไปเปลี่ยนตัวเองในการเลือกฟังรายการสิ
อืม อืม ครับโอ้มันเป็นตรรกะที่ง่าย
ใช
คือถ้าฟังจริงๆคือมันเป็นตรรกะความจริงบนโลกใบนี้เลย
่ ถูกต้อง
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจารย์วันนั้นที่เราคุยกันในเรื่องราวของพุทธวจนะ ของพระพุทธเจ้าพอมาถึงวันนี้แน่นอนอาจารย์เจอหลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นขอโทษนะครับพระก็ดีหรือว่านู่นนี่นั่นก็ดีเยอะแยะมากมายวันนี้อยากฟังจากปากอาจารย์ว่าพุทธวจนะแนวคิดของอาจารย์ที่อาจารย์พูดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังใช้ได้จริงอยู่ไหม
ยังใช้ได้จริงเหมือนเดิมคำสอนของพระองค์เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลามันจะใช้ได้กับทุกผู้ตัวคนไม่ใช่เฉพาะเพศหญิงหรือเพศชายไม่ใช่เฉพาะคนดีหรือคนเลว
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนรวยหรือคนจนมันใช้ได้กับทุกคน
อืม
ดังนั้นวันแรกที่อาจารย์พูดยืนยันตัวไหนตัวปัจจุบันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าหลักคำสอนของพระองค์นี้ยังสามารถใช้ได้กับทุกผู้ตัวคนแล้วสามารถเป็นแนวเป็นแถวเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยให้ประสบสุขประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้
อืม ครับ
ที่ผ่านมาอาจารย์เดินดราม่าเนี่ยรุนแรงมาก
อืม
อาจารย์ยังคงใช้เลือกหลักคำสอนพระพุทธเจ้าในการใช้ในการปลอบประโลมเยียวยาจิตใจตัวเองด้วยหลักสัจจะความจริง
อืม
อาจารย์จึงสามารถยืนอยู่ในปัจจุบันโดยไม่ทุกข์ร้อนไม่ร้องไห้น้ำตาไหลไม่วิ่งล็อกและแหกกระเชิงในการทำสิ่งใดยังตั้งสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันแล้วยอมรับตามความเป็นจริงทุกเรื่องได้เพราะอาจารย์ใช้หลักคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
ดราม่าอาจารย์มาว่าอาจารย์มีคดีล้มละลายมาโอ้โหประจานกันไปทั่วประเทศเต็มไปหมดหาโอกาสในการจะซ้ำเติมอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยขัดขวางผลประโยชน์หลายส่วนหลายส่วนหลายฝ่าย
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ใช้หลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้าในการจัดการปัญหาหนี้สินของตัวเองจนหมดได้ในปัจจุบันคดีล้มละลายอาจารย์ก็จบสิ้นแล้วศาลก็สั่งยุติคดีล้มละลายเรียบร้อยแล้วเพราะอาจารย์เอาเงินทุกบาททุกสตางค์จ่ายหมดแล้วเพราะอาจารย์ยืนตามธรรมว่าเราต้องจ่ายเงินคืนเจ้าหนี้ทุกบาททุกสตางค์
อืม อืม
ยังยืนยันตามเหตุตามปัจจัยเดิมว่าอาจารย์สึกออกอาจารย์ยังไม่ได้บวชในตอนนั้นแล้วรอคอยในการบวชในวันนี้จุดประสงค์ก็เพื่อใช้หนี้ให้จบใช้หนี้ให้หมดแล้วเราจึงไปบวชตามเวลาที่เราเนี่ยกำหนดกฎเกณฑ์ไว้
อืม ใช่ วันนั้นอาจารย์พูดอาจารย์บอกว่าตอนนี้ที่ยังไม่บวชเพราะว่าเอามาใช้หนี้ก่อน
ถูกต้อง
เอาทางโลกให้มันจบไปก่อน
ถูกต้อง
แล้วจะได้สบายในทางธรรม
ถูกต้อง
แน่นอนแหละฮะวันนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าผมไปเห็นในเน็ตมาบางคนพิมพ์มาอาจารย์พูดมาตลอดว่าศาสนาพุทธของเราดีมันก็จะมีคนถามต่อว่าถ้าดีจริงทำไมทั้งโลกไม่นับถือศาสนาพุทธล่ะ
ของดีมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเห็นคุณค่าทุกคนไม่ได้เห็นคุณค่าแบบเดียวกันหมดทำไมคนรวยไม่ใส่ทองแต่ทำไมถึงใส่เพชรแต่ทำไมคนบางคนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่เลือกใส่เพชรแต่เลือกใส่ทอง
อืม
ทำไมบางคนชอบอาจารย์ทำไมบางคนเกลียดอาจารย์เพราะคนมองเห็นคุณค่าของตัวอาจารย์แต่ละคนแตกต่างกัน
อืม อืม
ดังนั้นจะบอกว่าทำไมศาสนาพุทธดีที่สุดในความหมายของเราในความเห็นของเราแต่ทำไมทั่วโลกถึงไม่นับถือเพราะแต่ละคนยังเห็นคุณค่าของศาสนาพุทธไม่มากเพียงพอเท่ากับแบบเดียวกับที่เรากำลังเห็นคุณค่าในศาสนาพุทธ
อืม
เพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเห็นมุมมองและเหตุผลในศาสนานั้นเกิดประโยชน์ต่อตัวเองยังไงดังนั้นแต่ละคนแต่ละคนเขาเห็นคุณค่าของศาสนาเขาว่าเป็นมุมมองที่สามารถแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเขาได้ดีกว่าศาสนาพุทธเขาจึงเลือกตัดสินใจในสิ่งนั้นอาจจะด้วยเหตุผลว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเหตุผลทั้งหมดเขาอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังในหลักคำสอนของพระองค์มันถูกปิดตาปิดใจหลายอย่างเหตุปัจจัยในประเทศเขาอาจจะไม่ได้มีศาสนาพุทธอาจจะไม่ได้มีความเชื่อความศรัทธาแบบนี้หรืออาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมของเขาท
อืม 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 ครับ อืม อืม
ี่เขาเคยขวางผลประโยชน์หรือขวางธรรมต่อใครมาจึงทำให้เขาเข้าใจตามหลักคำสอนที่เป็นหลักสัจจะความจริงในชาติปัจจุบันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่มุมมองคุณค่าของแต่ละคนไม่ใช่ว่าศาสนานี้ไม่จริงหรือไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดแต่มันดีที่สุดแต่อยู่ที่ว่าดีที่สุดสำหรับใครแค่นั้นเอง
อืม ครับ อื แต่ว่าทุกศาสนาดีหมด
ถูกต้อง
ขึ้นอยู่ที่ใครจะถูกจริตกับใครมากกว่า
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็แน่นอนแหละฮะว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องราวของเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์พูดวันนั้นอาจารย์ยังไม่บวช
อืม
เพราะว่าต้องใช้หนี้ก่อน
อืม
วันนี้มันมีคำถามเยอะแยะเลยครับแล้วก็มีคนพูดกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวดูสิอาจารย์เบียร์ไม่ได้บวชหรอก มาทำรับงานอย่างเงี้ยมีเงินเข้ามาไม่บวชแล้วอาจารย์จากปากอาจารย์เลยอะ
บวชยังยืนยันว่าบวชเหมือนเดิม จริงๆครูบาอาจารย์เนี่ยสั่งอาจารย์ไว้ว่าไม่ให้ประกาศว่าจะบวชเมื่อไหร่แต่เนื่องจากว่าอาจารย์ไม่ได้ประกาศว่าจะบวชเมื่อไหร่แต่อาจารย์จะเดินทางเข้าวัดเดือนตุลา
ครับ ตุลาปี68เนี่ยนะอาจารย์
ปี 68ใช่เดือนตุลาเดือนเนี่ยตุลาที่จะถึงเนี่ยอาจารย์จะเดินทางเข้าวัดแล้วก็เตรียมตัวแต่ระยะเวลาการบวชขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ว่าจะอนุญาตให้อาจารย์บวชเดือนไหนวันไหนตามเหตุปัจจัยของท่านเองเพราะฉะนั้นการกำหนดบวชอาจารย์บอกไม่ได้แต่กำหนดเข้าวัดอาจารย์บอกว่าจะกำหนดเข้าเดือนตุลาคม
โอเค แล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ยอาจารย์ตัดทุกอย่างเลยไหมไม่ไลฟ์แล้วไม่นู่นเลยนี่นั่นแล้วอะไร
ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเรายังอยู่นอกวัด
ครับ
คือยังอยู่บริเวณนอกจากเขตสงฆ์เพราะว่าเป็นกำลังเตรียมตัวในการใส่ชุดขาวเรียกว่าบวชนาคนะพอเวลาเราก้าวเข้าสู่วัดป่าคือเข้าสู่ในป่าแล้วเนี่ยพื้นที่เดียวกันแล้วเพื่อไปเคยชินกับกุฏิที่เราต้องไปอยู่จริงๆตรงเนี้ยจะต้องตัดโซเชียลทั้งหมดซึ่งโดยระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์
อืม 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 อืม
หลังจากเข้าวัด
ครับ
เขาจะเป็นพระครูบาอาจารย์จะเป็นคนพิจารณาว่าได้เวลาในการเข้าป่าแล้วเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยเราจะอยู่ด้านนอกบริเวณด้านนอกอยู่บริเวณช่วงศาลาที่เขาให้นาคอยู่
อืม ครับ อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราเข้าไปเตรียมตัวในป่า
อืม
ด้านนอกเนี่ยยังมีไฟฟ้าอยู่แต่ก็ไม่สามารถเล่นอะไรได้จริงจังแต่เมื่อเข้าป่าแล้วเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าแล้ว
อืม ตัดหมดเลย
ตัดหมดเลยแม้แต่พัดลมไฟก็ไม่มีจุดเทียนในการเข้าอย่างเดียวแล้วก็เข้าไปอยู่ในป่าทึบเลย
โอ้โหอาจารย์เอาอย่างนั้นเลย
ใช่วัดป่าเขาจะเป็นแบบนี้
ครับที่บวชที่ไหนครับอาจารย์ขอโทษที
วัดป่านาคำน้อย
หลวงพ่
หลวงพ่ออินทวาย
ออินทวาย
อุดรธานี
นะผมได้เห็นข่าวโอ้โหตอนนั้นข่าวออกเยอะแยะมากมายแล้วก็เกี่ยวกับหลวงพ่ออินทวายด้วยแล้วก็มีคนมาบอกทำไมอาจารย์เบียร์ต้องไปที่นู่นทำไมต้องไปบวชที่นู่นอยากฟังจากอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่วัดนู้นทำไมถึงเลือกหลวงพ่ออินทวายครับ
ใช่ใช่ ใช่ เพราะ ว่าที่วัดนี้เนี่ยหลวงพ่ออินทวายคือหนึ่งในลูกศิษย์หลวงตามหาบัว
อืม
ซึ่งที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมจนรู้สึกตัวเราเองเนี่ยว่าคืบหน้าได้ก็เพราะว่าหลวงตามหาบัวเทศสอนใน YouTube นี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วอาจารย์ก็เห็นว่าหลวงพ่ออินทวายเป็นลูกศิษย์และหลวงตามหาบัวก็บอกว่าวัดป่านาคำน้อยเป็นสถานที่อันวิเวกหลีกเร้นสงบงบเงียบเหมาะกับนักภาวนา
ครับ อืม
เราก็รู้สึกว่าสถานที่นี้แหละแล้วที่ดินเนี่ยมันมี 600-700 ไร่
อืม
มันเป็นป่าทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมาะแล้วกุฏิพระก็อยู่ไกลๆกันตะโกนเรียกกันยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำ
โอ้โห
ใช่มันอยู่ห่างๆกันเลย
ครับ
เดินห่างเดินกุฏิหนึ่งเดินห่างกันเนี่ย10 นาทีถึง15 นาทีถ้าใช้เวลาในการเดินทั้งป่าเนี่ยเดินออกจากวัดมาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมอืม ครับ อืม
จะมาถึงศาลาส่วนกลางได้
อืม
อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยวิเวกหลีกเร้นดีเหมาะแก่การภาวนาเราอยากหลบเลี่ยงเราอยากหลบ
อืม อืม
เหตุเพศภัยอะไรต่างๆนานาจากกิเลสตัณหาภายนอกเราอยากกลับเข้าสู่ภายในก็คือภายในธรรมชาติจริงๆ
ครับ อ้อ
แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ปฏิบัติตามหลักแนวทางคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามแนวตามแถวครูบาอาจารย์
ครับ
เป็นพระที่ดีเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกได้จริงๆเราจึงตัดสินใจเลือกที่นี่
แต่ถ้าอาจารย์ไปที่นั่นแล้วไม่รู้ถ้าผมมองจากตรงนี้อาจารย์จะไม่ได้บอกต่อแล้วนะอาจารย์จะไม่ได้สอนต่อแล้วนะ
นั่นแหละคือ ความเจตนาของอาจารย์ อาจารย์เนี่ยประกาศตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์สอนธรรมะว่าอาจารย์จะสอนธรรมะในฐานะฆราวาสไม่เกิน 3 ปี เมื่อครบ 3 ปีแล้วที่อาจารย์วางไว้ อาจารย์ก็จะไปบวชแล้วจะยุติบทบาททุกอย่างดังนั้นเกณฑ์ของอาจารย์วาระของอาจารย์มีแค่ 3 ปี ตามที่อาจารย์ตั้งใจไว้คือ 3 ปี ดังนี้ตอนนี้มันใกล้จะถึง 3 ปีแล้ว ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาเดียวกันกับที่อาจารย์เนี่ยวาง pattern ไว้ตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
ก็จะอยู่ในช่วงนี้ก็คือช่วงประมาณเดือนตุลาอาจารย์ก็จะกลับเข้าวัดเป็นปกติ แล้วอาจารย์ก็รู้สึกเหนื่อยล้ามากในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเหนื่อยจากกระแสดราม่าไม่ว่าจะเหนื่อยจากการที่เราออกบรรยายทำเป็นประจำทุกวันวันละ3งาน4งานไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน แล้วบวกกับอะไรหลายอย่างที่คนมาท้าต่อยท้าตีเราท้าดีเบตเราช่วงนี้เยอะมากเราก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าเราอยากวิเวกหลีกเล้นเรารู้สึกว่าคนเริ่มเป็นโทษมาก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากวิเวกแล้วเราอยากบวชแล้วเราอยากกลับเข้าไปอยู่ในวัดป่าแล้วอย่างเงี้ยนั่นคือเจตจำนง
อาจารย์พูดมาถึงเนี่ยผมขออนุญาตถามอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ด้วยความที่อาจารย์บอกเหนื่อยเข้าใจเลยครับพอคน มันอยู่อีกที่หนึ่งที่สูงขึ้นแล้วก็มีคนจับตามองเยอะแยะมากมายแน่นอนโดนทัวร์ลงขอโทษถึงแม้กระทั่งโดนด่าโดนท้าชกท้าต่อยหรือว่าจะทำร้ายอ่ะอาจารย์ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะครับที่มีหัวจิตหัวใจมันมีมุมหนึ่งไหมอาจารย์ที่แบบอยาก เขาเรียกอะไรนั่งคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่เราอยากเลิกเราเห็นข้อความแบบผมว่าข้อความเยอะที่ด่าแบบแรงก็มีอาจารย์ทำยังไงอาจารย์เป็นคนคนหนึ่งอะครับ
ไม่รู้อาจารย์แค่รู้สึกอิจฉาละอาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้สึกสงสารด้วยซ้ำไปกับคนที่รู้สึกเข้ามาตำหนิติติงถ้าตำหนิติติงเราตามธรรมเนี่ยเรารู้สึกอนุโมทนาแต่บางคนเนี่ยตำหนิติติงเราด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคับแค้นใจอันนี้เรารู้สึกเมตตาสงสารต่อเขาแต่จะไม่เคยกลับมานั่งถามคำถามว่ากูกำลังทำอะไรอยู่วะ กูทำดีจริงหรือเปล่าเกิดโทษเกิดภัยกับใครไหมอาจารย์ไม่เคยตั้งคำถามแบบนี้เพราะสิ่งที่เราทำอยู่เรามั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนมากมายและเราก็เห็นอย่างตอนนั้นรายการแรกที่เราไปสัมภาษณ์อาจารย์เมื่อนานมาแล้วอาจารย์ยังไม่ได้จัดปฏิบัติธรรมเองเลย แต่ณปัจจุบันนี้อาจารย์จัดปฏิบัติธรรมเดือนหนึ่งถึง 4,000 คน
โอ้โห
มันมากมายมหาศาลอาจารย์จึงเห็นประโยชน์จากคนกลุ่มนี้มากกว่าที่จะเห็นประโยชน์กับคนไม่กี่คนที่นั่งด่าอาจารย์คนด่าอาจารย์มีไม่ได้เยอะเลยแต่อาจารย์รวมคนมาปฏิบัติธรรมสมถะวิปัสสนาฟังธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมกับอาจารย์เดือนหนึ่งตั้ง 4,000 คนอาจารย์ควรแคร์กับบุคคลนี้ก่อนที่เขารอคอยความหวังในการได้ยินได้ฟังธรรมเพื่อเดินออกจากความพ้นทุกข์กลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่อาจารย์คัดกรองแล้วอยู่ในโซเชียลเมื่ออยู่ในโซเชียลแล้วอาจารย์ชวนเชิญเขามาอยู่ในโลกของออฟไลน์โลกชีวิตของการเป็นจริงก็คือโลกของการเดินมาสู่การปฏิบัติมาเจอหน้าเจอตากันจริงๆเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า 4,000 คนในทุกๆเดือนเป็นประจำ แล้วคนด่ากับอาจารย์คนกลุ่มนั้นก็ไม่ใช่คนที่ศึกษาหลักธรรมะไม่ได้เป็นคนที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือบางคนแบกตำราถือตำราแต่ตัวเองปฏิบัติตามตำราไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวมันผ่านมาแล้วกี่เดือนมันเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนเข้าไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยอาจารย์เห็นประโยชน์กับกลุ่มคนนี้ก่อน เราเห็นแล้วว่าแต่ละคนแต่ละคนบอกอาจารย์ทำต่อไปนะเป็นประโยชน์นะพวกเราก็จะขวนขวายในการทำความเพียรต่อไปพอเวลาอาจารย์ฟังแบบนี้เราเดินมาถูกทางแล้วต่อให้คนจะด่าทอต่อว่าอาจารย์นั่งกรองดูคนด่าอาจารย์ไม่ได้เยอะเท่ากับคนอยู่กับอาจารย์แล้วเราจะไปสนใจกลุ่มคนนี้ไปเพื่ออะไรเราสนใจกลุ่มคนที่มีประโยชน์ก่อนดีกว่าดีที่สุดคือตัวนี้
กำลังจะบอกว่าแคร์คนที่เขาเข้าใจเรา
ถูกต้อง
ดีกว่าไปเสียเวลาแคร์คนที่เขาไม่เข้าใจเรามันทำให้เสียเวลาเปล่าๆอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องนั่นคือเจตจำนงแรกที่อาจารย์บอกแล้วว่าเราต้องการกระแทกสังคมกระตุกสังคมด้วยความรุนแรงเพื่อคัดกรองคนที่เข้ากันได้กับเราแล้วมาศึกษาเล่าเรียนกับเราทำตามเราที่เราสอนตามแนวตามแถวที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ตามที่ครูบาอาจารย์สอนไว้อย่างเงี้ยดังนั้นจุดเจตนาแรกเราสนใจเพื่อคัดกรองคนดังนั้นเจตนาตอนนี้เราก็ต้องแคร์กับบุคคลที่เรากระแทกออกมาแล้วเหมือนกันเพราะนั้นเจตจำนงเจตนายังเหมือนเดิม
ครับแน่นอนแหละฮะว่าพอมีคนมาตามอาจารย์เยอะๆคนที่มองจากมุมนอกก็จะมองว่าโอ้คุณมีเงินมาแน่นอนเลยแน่นอนพอคำว่ามีเงินเข้ามาเงินมันคมมากมันสามารถตัดทุกอย่างได้ถามอาจารย์ในวันนี้ครับวันนี้ที่เรามานั่งคุยกันไม่เหมือนวันนั้นที่เราคุยกันแล้วมันมีหลายหลายมุมที่เข้ามาอาจารย์ไปสัมภาษณ์ไปนู่นนี่นั่นเป็นวิทยากรมันก็เป็นที่มาของงานที่บอกโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวมีเงินไม่บวชหรอกเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวค่อยดูสิอยู่ได้ไม่นานหรอกอาจารย์เบียร์เนี่ยอันนี้ที่เขาพิมพ์มาผมไม่ได้ว่าอาจารย์
เข้าใจ
อาจารย์คิดว่ายังไงอะครับ
อาจารย์เจอเรื่องแบบนี้มาตลอดอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยคนก็ดราม่าใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยเปิดรับบริจาคแล้วก็เอาเงินบริจาคเนี่ยมาใช้ส่วนตัวเอาเงินบริจาคไปใช้หนี้ซึ่งความเป็นจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีที่น่ารังเกียจน่ารังเกียจเหยียดหยามมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำเงินบริจาคทุกบริจาคเนี่ยตรวจสอบได้และอาจารย์เอาเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์จากบัญชีที่เปิดรับบริจาคคือบัญชีประสิทธิ์บุญสาเป็นบัญชีพ่ออาจารย์และอาจารย์ประกาศเสมอว่านี่ไม่ใช่บัญชีอาจารย์นี่คือบัญชีพ่ออาจารย์และอาจารย์ก็เอาบัญชีพ่ออาจารย์แจ้งสรรพากรทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบตามอะไรนะ transaction ตาม statement เลย สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันยืนยันว่าอาจารย์บริสุทธิ์ในเรื่องนี้อาจารย์ไม่ได้เอาเงินบริจาคแม้แต่สตางค์แดงเดียวไปใช้มีหลักฐานยืนยันชัดเจนเนี่ยคือหนึ่งอย่างที่คนเนี่ยพยายามใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่อาจารย์หาเงินได้ในปัจจุบันอาจารย์ได้จากการขายของอาจารย์ได้จากการขายน้ำพริกขายเสื้อ
ยังขายอยู่
ยังขายอยู่เหมือนเดิมเพราะมันเป็นรายได้ที่อาจารย์ต้องใช้ในปัจจุบันอย่างที่อาจารย์แยกกองเงินชัดเจนเงินในการบรรยายธรรมทุกบาททุกสตางค์หรือในการออกรายการอาจารย์เก็บเงินกองนี้ไว้เรียกว่าเงินกองกลางเอาไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมที่อาจารย์จัดปฏิบัติเดือนละ 4,000 คนเขามาฟรีข้าวเช้ากลางวันเย็นโรงแรมนอนฟรีทั้งหมดอาจารย์เป็นผู้ support จ่ายเงินให้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์จ่ายหมด กับเงินอีกกองหนึ่งคืออาจารย์ขายน้ำพริก แล้วก็ขายเสื้อเงินจำนวนจากการขายสินค้าตัวนี้แหละที่อาจารย์ได้เงินแล้วเอาไปใช้หนี้บวกกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันของอาจารย์คำถามคือปัจจุบันอาจารย์มีเงินแล้วหรือยังมีก็ต้องตอบว่ามีแล้วจนใช้หนี้หมดแล้วก็มีเงินเก็บแต่คำถามคือเงินจำนวนนี้เงินที่อาจารย์ออกรายการกับเงินที่อาจารย์บรรยายธรรมเนี่ยมันเพียงพอต่อการเลี้ยงคน 4,000 คนทุกเดือนที่อาจารย์จ่ายไม่น้อยกว่า 4-5 แสนต่อเดือนพอไหมไม่พอไม่พอเอาเงินจากตัวไหนไปจ่ายก็ต้องเอาเงินจากรายได้ น้ำพริกกับเสื้อดึงออกไปจ่ายในส่วนของกองกลางที่อาจารย์เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมอาจารย์ไปวัดทีอาจารย์บริจาคที100,000 200,000
ครับ
อาจารย์ถวายครูบาอาจารย์ทีหนึ่ง50,000 60,000 70,000อาจารย์ถวายอย่างเงี้ยปีเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยอาจารย์ถวายไม่รู้กี่ล้าน
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเงินจำนวนเนี้ยเราเนี่ยได้มาเราก็สละออกเราบริจาคออกเพราะฉะนั้นต่อให้มีเงินมากแค่ไหนยังไงอาจารย์ก็ยังยืนยันว่าอาจารย์ต้องไปบวชอยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วทางฆราวาสก็เป็นทางคับแคบอาจารย์มานั่งไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์ไม่เคยเอาตะกร้าแทบจะไม่เคยเอาตะกร้ามาปักขายเลยนะอาจารย์ด่าผู้สอนธรรมะไปตามปกติแล้วก็บอกว่าใครอยากจะซื้อของไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ไม่ใช่มานั่งรีวิวสินค้าดีแบบนี้ดีแบบนั้น
ไม่เลย
ไม่มีน้อยมากยกเว้นจังหวะที่แบบว่าช่วงว่างแล้วอีกสัก30 นาทีแล้วกันไลฟ์สดขายของเพราะเราสอนธรรมะมา2 ชั่วโมงแล้วคนมันอยาก relax แล้วซื้อของใครจะซื้อขึ้นมาซื้อจะปักตะกร้าให้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงอย่างเงี้ยเราทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันดังนั้นต่อให้มีเงินมากแค่ไหนเงินเนี้ยอาจารย์ทำไว้เพื่อประโยชน์แก่สาธารณชนอย่างหนึ่งสองประโยชน์นี้ต้องตกแก่แม่พ่อของอาจารย์เพราะเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อที่เขาอุตส่าห์ดูแลเลี้ยงดูเรามาอย่างดีเราจะไปบวชเราจะทิ้งเขาไว้เขาไม่มีตังค์ได้ยังไงเราก็ต้องเก็บเงินเก็บทองตัวนี้ไว้เขาสามารถดูแลชีวิตตัวเองได้ในยามบั้นปลายเราก็ต้องทำฐานะของความเป็นลูกดังนั้นตัวนี้ในฐานะที่อาจารย์เป็นฆราวาสอาจารย์ยังคงทำยากอย่างซื่อสัตย์สุจริตเป็นสัมมาอาชีวะอาชีพชอบ
ครับ
มันไม่ได้ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานไม่ได้ขวางกั้นต่อการปฏิบัติเลย
อาจารย์วางแผนวาง step ไว้หมดแล้ว
ถูกต้อง
แล้วทุกอย่างชัดเจนหมดเลย
ถูกต้อง
การเตรียมใจรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เป็นเรื่องสำคัญ การปรับตัวได้ดีจะช่วยให้เราก้าวผ่านทุกสถานการณ์อย่างมั่นคง เราสามารถประยุกต์ใช้ศีลสมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็นหลักสำคัญในพุทธศาสนา ช่วยพัฒนาชีวิตให้สมดุลและสงบสุข พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต นำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ เช่น การมีศีลธรรม มีความประพฤติดีงาม รักษาศีลห้าในชีวิตประจำวัน ซื่อสัตย์ในงาน ทำงานด้วยความโปร่งใสและใจ มีเมตตาและการให้อภัย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี จะบังเกิดผลลัพธ์ ชีวิตจะสงบสุขใจ คนรอบข้างก็เชื่อถือและให้ความเคารพ การมีสมาธิฝึกจิตใจ ให้จดจ่อแน่วแน่ ฝึกโฟกัสงาน ทำทีละอย่าง ไม่วอกแวก ควบคุมอารมณ์ หยุดคิดก่อนโต้ตอบเมื่อมีเรื่องไม่พอใจ จะมาเกิดผลลัพธ์จิตใจสงบ ทำงานมีประสิทธิภาพ ตัดสินใจได้ดีขึ้น การมีปัญญา มีความข่มใจ รู้เท่าทัน ฝึกตั้งคำถาม หาเหตุทั้งแท้จริง และปัญหาก่อนตัดสินใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะให้ทันโลก รู้จักปล่อยวาง เข้าใจว่าอะไรควรยึด อะไรควรปล่อย จะบังเกิดผลลัพธ์ คิดรอบคอบมากขึ้น แก้ปัญหาได้ดี ลดความทุกข์ใจ ดังนั้นถ้าเรานำศีลสมาธิปัญญา มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสมดุล และเตรียมใจรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เราจะมีชีวิตที่สงบสุข มีสติและเติบโตทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัว หรือสุขภาพจิตก็จะดีขึ้น